รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับเราสองคนโนนและก็พี่ภูมินะคะ พี่ภูมิทราบไหมคะว่าเรื่องของดนตรีเนี่ยโอ้โหส่งผลแล้วก็มีอิทธิพลต่ออารมณ์ของคนเรามากๆเลยนะคะ เขาว่ากันว่าถ้าเราฟังดนตรีที่มีท่วงทำนองเพราะๆนะคะ มีความสดใสหรือว่ามีเนื้อหาในทางบวกเนี่ยก็จะทำให้เรามีความสุขได้ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรง
อืม
เหงาเศร้าห่อเหี่ยว ลองเปิดเพลงดังๆ ดนตรีจังหวะแน่นๆ แบบเพลงร็อก
ค่ะ
เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าทันที
ค่ะ
หรือถ้าคุณเป็นคนใจร้อน ลองฟังเพลงเพราะๆช้าๆทำนองเบาๆ
ค่ะ
คุณจะรู้สึกใจเย็นขึ้นมาทันที เนี่ยดนตรีมันช่วยเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะแห่งความรักหรือว่าท่วงทำนองของเซ็กส์ไม่ลงตัวเนี่ย
ค่ะ
มันจะแก้ไขยังไงครับพี่โน้ต
ถ้าเป็นปัญหาเรื่องของความรักและก็เซ็กส์แน่นอนค่ะ ต้องชูรักชูรสที่จะช่วยปรับจูนปัญหาต่างๆ แล้วก็ให้ featuring กันอย่างลงตัวด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปชมไฮไลท์เด็ดๆของรายการในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ที่เราเลิกไปเนี่ยเราเลือกความสัมพันธ์แบบไหน
ก็อยากจะเป็นเพื่อนนะ แต่พอเขาแบบเจอกันก็ไม่ทักรู้สึกแย่มาก
มันอยู่ที่สาเหตุการเลิกอะค่ะ
มันเหมือนทำร้ายจิตใจตัวเอง ตัดตัดไปเลยดีกว่า
แฟนชอบเอาแท็บเล็ตเข้าห้องน้ำเข้าไปดูหนังโป๊แล้วก็แบบช่วยเหลือตัวเอง ไม่มีกิจกรรมชูรักเลยอะค่ะ รู้สึกเสียใจที่ว่าตัวเองเป็นภรรยาแล้วแบบมีข้อบกพร่องตรงไหน
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว